แล้วอันนี้ช่วยเรื่องความรักไหม
คุณย่าวางใจได้เลยแค่คุณย่าซื้อแพ็กเกจ 18,888 นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความรักนะครับต่อให้เป็น
ต่อให้เป็นอะไร ชุบชีวิตคนตายได้เลยเหรอ
เปล่าเธอเป็นใครต้องมาสนใจด้วยหรือไง
คุณหลอกคุณย่าฉัน ฉันต้องสนใจสิ
ฮะอะไรอะหลอกอะไรเรานี่มันการค้าขายแบบสุจริตนะ
เหรอ งั้นฉันจะแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
เฮ้ยงั้นผมก็ไปขายพวกคุณแล้วเฮ้ย
คุณ
ทานสิคะ
ขอบคุณมากนะฉันออกจากบ้านมาไม่ได้เอาเงินมาไว้จะคืนเงินทีหลังนะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณย่า ฉันจะไปซื้อน้ำให้นะคะ
เอ๊ะ
คุณย่าทานอะไรอยู่ครับ ทำไมมาอยู่ตรงนี้
นี่คนหลอกลวงยังไม่ได้อีกเหรอ?